เริ่มขยับขึ้นไปเรื่อยๆครับ ตลอดความร้อนความมัน ขยับขึ้นเรื่อยๆครับในคู่มวยในค่ำคืนนี้ มาคู่ห้าแล้ว แดงอ่างเปาน้ำเงินสันติเล็ก ดูยกสองครับ ถีบแทงให้เห็นแล้วครับ วงในไล่แขนแทง แทงซ้ายนำไปก่อนครับสันติเล็ก อ่างเปาเอาไงครับ ต้องกันอยู่กลางเวที หมัดหนึ่งสองยังไม่ถึงครับของสันติเล็ก พยายามผลักเจอถีบซ้ายแล้วหมัดขวาเนี่ยเสียหลักลงไปเอง ไม่เป็นไรครับ อาจารย์เปรมยังสับต่อ แข้งขวาครับ ถีบขวาไม่ถึงครับ อ่างเปา แต่เป็นฝ่ายเดินเข้าหาแล้ว นี่ครับ ขยับเหมือนจะออกซ้ายย้ำครับ